นี่ค่ะพี่เบียร์ สาหร่ายที่เราพูดถึงกัน
แล้วว่าเหมือนสาหร่ายผมนางนะ
อ่ะลองดึงสิคะเด็ดหน่อย
นี่ไง บางๆ เห็นปะ
เด็ดให้ขาดจากกันเลยค่ะกำกำแล้วดึงออกเลยค่ะ
เนี่ยเด็ด เนี่ย มันเด็ดได้ง่ายมากมันนิ่มอ่ะ
อ่าฮะอ่ะช้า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 ๆเนี่ยค่ะ
คิดว่า อาหารน่าจะกินได้ นี่ไงเป็นกองกอง
เอาพอพอพอ
อยู่ในน้ำเป็นสีน้ำตาลอ่ะพอแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เออ
เห็นไหมสาหร่ายผมนาง
มั่ว
อ้าวไปดูดิไปหาดูดิผมนางลักษณะนี้
อ่ะดูซิมันมีช่ออยู่ไหม ชัดไหมคะ?